วิธีหาผลรวมมุมภายในจาก netsat ปี 68 รอบหนึ่ง ถ้าเราจะทำแนวนี้ได้เนี่ย เราจะต้องจำสูตรให้ได้ว่า ผลรวมมุมภายในของ n เหลี่ยมใดๆคำว่า n เหลี่ยมใดๆ คือ กี่เหลี่ยมก็ได้ 3 เหลี่ยม 4 เหลี่ยม 5 เหลี่ยม 6 เหลี่ยม 7 เหลี่ยม ใช้ได้หมดเลย สูตรที่ว่านี้ผลรวมมุมภายใน n เหลี่ยมใดๆนะ มันจะเป็น 180 องศาคูณกับ n ลบ2 n ในที่นี้คือจำนวนมุมของรูปดังกล่าว เราก็ไปดูว่าไอ้รูปที่โจทย์ให้อะเป็นรูปสายฟ้าหางปิกาจูใช่ไหม เราก็ไปดูว่าเฮ้ยไอ้สายฟ้าปิกาจูเนี่ยมันมีกี่มุม เราก็เอามาแทนที่ n จะเป็นประมาณนั้น ใช้กี่เหลี่ยมกี่มุมก็ได้ใช้ได้ทุกรูปเลย เราก็มาทำการนับมุมกัน อ่ะซูมแป๊บหนึ่งนะ ไอ้นี่คือมุมที่1ไอ้นี่คือมุมที่2ไอ้ตรงนี้คือมุมที่3และตำแหน่งนี้คือมุมที่4และตรงนี้เป็นมุมที่5และตรงนี้คือมุมที่6แสดงว่าจากรูปเนี่ยมี6มุมเพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือแทน n เป็นเลข6เราก็จะได้180องศาคูณกับ6ลบ2ก็คือเลข4 18กับ4เนี่ยมันจะเป็น72แล้วเติม0เราจะได้720องศานั่นเองเป็นคำตอบสำหรับใครที่ไม่อยากไปลองผิดลองถูกเองและอยากจบ netsat ใน 20 วันพี่แนะนำเป็นคอร์สคณิต netsat อัปเดตใหม่ราคาพิเศษอยู่ที่ 1,290 บาทแต่ถ้าเราสมัครพร้อมเพื่อนตั้งแต่2ชวนเพื่อนสนิทอะตั้งแต่2คนขึ้นไปราคา999 บาทฟรีหนังสือ2เล่มที่ใช้เรียนในคอร์สอะมูลค่า200 บาทใครสนใจสมัครทักมาที่ math_daf มีตัว at sign โดยพี่ชัวร์ว่าคอร์สนี้มันจะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน